อ่ะนี่มาเล่น Roblox ไปแชทคนในเกมดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวมาแล้วก็ตรวจสอบอีกครั้ง เฮ้ย จะกด เฮ้ยไม่ไปอันนี้
Look at me, I'm Sky, Barry
เฮ้ย ตูดออกคลิปพี่นะ ตูดเจ้าออกคลิปพี่นะ พี่ถ่ายคลิปนะ
อย่าเพิ่งมาดู
<laughs> พี่ถ่ายคลิปอยู่ ดูดนิ้วโชว์กล้องเลย มานี่แล้ว
อ้าว นี่ละ
อ้าว อ้าวอ้าวเดี๋ยวโดนแบนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมกดไม่ได้
Superman Barry, Spider-Berry, a Berry, and even a police girl. Rubber's also joining us today. Whoop, whoop, Chase as well. Baby Chase, whoop, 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 whoop. Clumsy Marshall. Oh yeah, look at me as a dorky. Master Flow, Aberrath.
X D
Oh my god. Oh yeah, who's that?
X
The Sonic? Sonic, are you serious?
D กดเข้าไป
And Sumo! I am Puppy Dog, What Knuckles. Look at me, I'm big and strong. They say I got it in a rocky show and a skills. Not much. Sonic the Blast, Baby Gary, Shake to pieces.
เฮ้ย อีบ้าเอ้ย เออโคตร อีบ้าเอ้ย เข้าใหม่แล้วกัน น่าจะดีน่าดูอ่ะ
What?
หนูอยากดูเรื่องผีอ่ะ อย่าดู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 
อันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของ Roblox แล้ว XD XD เขาไม่ด่าคนอื่น
ดูไม่ได้
XD สองคำ
เฮ้ย อุ้ย
เอ้ย อีบ้าเอ้ย
มาดู
ไอ้คิดน่ะไม่ดีแล้ว เฮ้ย อีบ้าเอ้ยค้างอ่ะ อีบ้าเอ้ยค้าง
ลงจริงอ่ะ หงายหลังเลย
วันนี้ลง
หงายหลังกันหมดเลย
เดี๋ยวพา แจก
ตัวยาวอ่ะ
ฟิงเฮา
ดูไปไหนมาดู
ว้าวว้าวว้าว
แอลมาดู
เฮ้ยอย่าเพิ่งบัง
มาดูเร็ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ดูอย่านะ
มาดูเร็ว
เฮ้ยบัก
มาดูเดี๋ยวนี้ ดูเดี๋ยวนี้
เหี้ยละ
ผมเด้งด้วย
เหี้ยละ
อันนี้หงายหลังเลยดูหงายท้องเลยดูสามคนข้างบนนะ ดูสามคนข้างบนหงายท้อง
เก้าอี้ลง หายหลัง
ดูดิหงายหลังเลย อุ้ย อุ้ย
ผีไก่ ผีไก่
ดูมาหัว
ผีไก่ หนูไม่